ทีมมาในวันนี้โดยท่านสกุลชัยศรีเขียว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบัว ท่านบุญจันทร์สุวรรณสังโสประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบัว และท่านสุชาติชารีพรกำนันตำบลเมืองบัวนะครับ ผู้ถือป้ายนะครับ ป้ายที่1ป้ายตำบลเมืองบัวนะครับ นางสาวณัฐินันท์เพชรธรรม นางสาวธนัญญา เกหามยุง ป้ายที่2ป้ายเทิดพระเกียรตินะครับ นายกวินมีมาก เด็กหญิงธารารัตน์หวังหินนะครับ ป้ายที่3ผู้ถือพานพุ่มนะครับ นายชนการธรรมชาติ นางสาวอรอินโมวง ป้ายที่4ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ นายพงศกรยืนยง นางสาวอังสุมาลินหมั่นคอนบุรีครับ ขบวนป้ายคำขวัญนะครับ ได้แก่นางสาว พิมลพัฒน์สุรคาย นางสาวธารินีเปรมชู นางสาวปฏิภาณศรีโนไทย นางสาวจิรดาเทียนบุญละ นางสาวเมธาวดีเอื้อนไทยสงฆ์นางสาวสรัญญาอินอุไร นางสาวนันทิดาศรีสะอาด นางสาวชนันทิดาสันโดษ นางสาวสิรินดาอ่อนศิลา และเด็กหญิงจุตินัทกมลลักษณ์นะครับ ป้ายขบวนต่างๆผ่านไปนะครับณเบื้องหน้าท่านที่จะได้รับชม การแสดงหน้าต่อไปนี้นะครับ ขบวนฟ้อนรำนะครับ ผู้ถือป้ายขบวนฟ้อนรำนะครับ โดยนางสาวนิวารินปะวะเก
ใช่
ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนฟ้อนรำจากองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบัวครับผม
ใช่
สวยงามมากครับ สวยงามอ่อนช้อยมาในธีมเสื้อสี ครีม ผ้าถุงสีเขียวนะครับแล้วก็ผ้าสบายแล้วก็เครื่องเงินนะครับ เก้าผมสวยงามนะครับ โอ้อ่อนช้อยครับแต่ละขบวนนี่จะมีการแปรรูปขบวนที่แตกต่างกันนะครับ
ครับผม
เมืองบัวก็มาในรูปแบบสวยงาม
มีการแปรขบวนนะครับสำหรับตำบลเมืองบัวนะครับ คณะกลองยาวโดยที่เด็ดพินทองจากมหาสารคามนะครับ
โอ้ แดดร่มลมเย็นแล้วครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบัวนะครับท่านนายกสกุลชัยสีเขียวนะครับและทีมงาน
สำหรับขบวนองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบัวนะครับ ก็เป็นขบวนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะ ทุกๆขบวนนะครับ จะเข้าไปรวมกันอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอชุมพลบุรีนะครับ แล้วก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ได้เข้าไป สัมผัสความงดงามของปราสาทข้าวนะครับ จากแต่ละ หน่วยงานนะครับ ที่ไปรวมกันอยู่ณตรงนั้นนะครับ ในวันนี้นะครับ
แล้วก็ชมพิธีเปิดอันอลังการของลูกๆนักเรียนโรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์นะครับ เป็นการแสดงพิธีเปิดอันอลังการยิ่งใหญ่อลังการนะครับเดี๋ยวเราก็มูฟเข้าไปดูด้วยกันครับ สวยสดงดงามนะครับ อ่อนช้อยพร้อมเพรียง ละเมียดละไม เราได้ดื่มด่ำแห่งความสุขนะครับแห่งวัฒนธรรม ของ ชาวอำเภอชุมพลบุรีนะครับ ของตำบลเมืองบัว และของชาติไทยนะครับที่มีความสวยสดงดงามนะชาติอื่นไม่มีเหมือนเรานะครับ ชาติอื่นไม่มีเหมือนเราเรามีวัฒนธรรมที่ดีงาม ซึ่ง ในวันนี้นะครับเราได้มาร่วมส่งเสริมรักษา นะครับวัฒนธรรมของเรานะครับ
ครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกๆภาคส่วนนะครับที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ รวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะมาจากจังหวัดสุรินทร์เองนะครับหรือว่าจากต่างจังหวัดนะครับก็ดีนะครับในวันนี้ซึ่งได้มาร่วมรับชมขบวนแห่ งานปลาไหลข้าวใหม่หอมมะลิของอำเภอชุมพลบุรีในวันนี้นะครับ ตอนนี้ FC นะครับขบวนฟ้อนรำของเราก็ยังไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
เหนียวแน่นมากครับ
สองฝั่งทางยังเต็มไปด้วยผู้คนนะครับพี่น้องประชาชนที่ให้กำลังใจ
แม้แดดจะร้อนนะครับก็ไม่ไปไหนเลยนะครับ
ครับแม้ว่าแดดจะร้อนนะครับก็ยังอยู่ให้กำลังใจจนทุกขบวนนะครับจนถึงขบวนสุดท้ายณตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ก็ยังเป็นเพลงช้านะครับ แสดงออกถึงความอ่อนช้อยงดงาม เสียงเพลงอันไพเราะนะครับวันนี้เราได้ ชื่นชมความงดงามของวัฒนธรรมพื้นถิ่นเรานะครับอย่างเต็มที่นะครับทั้งวันนะครับ จาก10องค์การบริหาร ส่วนท้องถิ่นนะครับ5เทศบาล5อบต.
นี่คือความสุขนะครับ Happy Ears
ขยับจังหวะสเต็ปของการรำมาเป็นจังหวะเร็วขึ้นมานะครับ
เอาละครับ
มีการเคลื่อนขบวนไปเรื่อยๆนะครับ
เอาละครับ ปิดท้ายด้วยความคึกคักคึกครื้น ความสดใส สุดยอดครับ หาดูไม่ได้ง่ายๆนะครับ ไม่ได้หาดูได้ทุกวันนะครับ หรือว่าคนที่ พ่อแม่พี่น้องหรือนักท่องเที่ยวที่มาดูถือว่าเป็นโอกาสนะครับ โอกาสที่ดีหายากที่เราจะได้ ชมศิลปะอันงดงามนะครับศิลปะการร่ายรำ ที่งดงามอ่อนช้อยนะครับบวกความคึกคักความสนุกสนาน บวกความพร้อมเพรียงนะครับทำให้จิตใจเราเนี่ยเคลิบเคลิ้มนะครับ มีความสุขนะครับ ผู้ตัดสินและกรรมการนะครับเรา นะครับได้เชิญคณะกรรมการเป็นบุคคลภายนอกนะครับ มาจากหลายพื้นที่มีความเชี่ยวชาญเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่ไม่ใช่คน อำเภอชุมพลบุรี ซึ่งไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ
ครับเคลื่อนผ่านไปแล้วครับสำหรับขบวนฟ้อนรำจากองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบัว
ไพขลา โอ้โหสวยสดงดงามครับ ท่านนายกสกุลชัยสีเขียวและทีมงานนะครับ
และทีมงานนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้นางรำขบวนไพขลาด้วยครับ
สู้ๆนะครับพี่น้อง
สุดยอด เมืองบัวครับเมืองบัว ขออภัย ทีเด็ดพินทองมหาสารคามสุดยอดครับ
ขอบคุณท่านนายกนะครับ สามสิบอยู่ขอบสนามนะครับ
ยอดครับ โอ้โห
ต่อไปขบวนปราสาทข้าวนะครับผู้ถือป้ายขบวนปราสาทข้าวนะครับนางสาวปิยดาหินแก้วและนางสาวกันกนิษฐ์ผู้สวัสดิ์นะครับ สำหรับขบวนปราสาทข้าวนะครับ เทพีปลาไหลนะครับประจำตำบลเมืองบัวนะครับ ที่ นั่งอยู่บนขบวนรถปราสาทข้าวนะครับคือนางสาวนงนภัสสีเขียว ครับหรือว่าน้องแบมนะครับปัจจุบันอายุ 20 ปีนะครับ
นามสกุลคุ้นๆนะครับ
สัดส่วน 32 26 34 สูง 161 เซนติเมตรนะครับ การศึกษาคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยราชภัฏขอนแก่นนะครับผม
นามสกุลสีเขียวนี่เหมือนกับท่านนายกเลยนะครับเนี่ย
สำหรับ น้องแบมนะครับนางสาวนงนภัสสีเขียวนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับก็สามารถมาชมมาเชียร์และให้กำลังใจกับ เทพีปลาไหลนะครับ สำหรับทุกๆหน่วยงานนะครับทุกๆเทศบาลแล้วก็ทุกๆองค์อบต.ด้วยนะครับที่ มีนางงามนะครับประจำ ตำบลนะครับหรือว่าเทศบาลของตัวเองในค่ำคืนนี้นะครับ
โอ้โหนะครับ สวยนะครับ beautiful จากขอนแก่นนะครับมหาลัยขอนแก่นนะครับมหาลัยขอนแก่นนะครับ น้องแบมนะครับน้องแบม
ป้ายขบวนชีวิตนะครับผู้ถือป้ายขบวนวิถีชีวิตนะครับนางสาวปัญญพรชะอุ่มรำและนางสาวเพ็ญทิวาสินเมืองนะครับ ซึ่งขบวนวิถีชีวิตนะครับก็จะเป็น ขบวน รถท้องถิ่นนะครับซึ่งประกอบด้วยแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
โอ้ ปลาชะโดหรือเปล่าครับเนี่ย
มีนางงามประจำรถด้วยนะครับขออภัยไม่ได้เตรียมข้อมูลมานะครับ
โอ้โหความคิดสร้างสรรค์มากครับนั่นปลาชะโดครับ
มีการ เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนะครับมีประเพณีสงกรานต์นะครับผู้ถือป้ายนางสาวเบญจภาเอื้อนไทยสงฆ์นะครับ มาพร้อมกับประเพณีสงกรานต์จาก แต่ละชุมชนนะครับ ที่ได้เดินทางมาร่วมขบวนแห่ในวันนี้นะครับตามติดด้วยประเพณีเข้าพรรษา ผู้ถือป้ายนะครับเด็กหญิงณัฐริดา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ชัยอินนะครับ
เพจสวนลุงโต๊ะต่อ ครับ ครับครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พร้อมด้วย นางพรรษา <laughs> นางเคียง อยู่บนรถนะครับขออภัยไม่มีอะไรไม่มีข้อมูลนะครับ ตามมาด้วยคุณแม่นะครับที่มาร่วมประเพณีเข้าพรรษาในวันนี้
สุดยอดครับ สวยสดงดงามครับ
นะครับขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านนะครับที่
ขอบพระคุณครับสุดยอดเลยครับโอ้โห
อยู่ปิดท้ายในขบวนสุดท้ายนะครับ
บ่งบอกถึงความรักความสามัคคีของชุมชนครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
สุดยอดเลยครับ ขบวนปิดท้ายนะครับต้องใช้ความอดทน
ขบวนปิดท้ายนะครับต้องใช้ความอดทน
พอสมควร
ประเพณีลอยกระทงนะครับผู้ถือป้ายนางสาวสุพนัชชนะมงคลจิตนะครับ
โรงเรียนอะไรครับนี่
โรงเรียนไหน
โรงเรียนอะไรหนู
ชุมชนบ้านซาด
ชุมชนบ้านซ่านะผอ.
นะครับโดย
อนุชิตเอกา
ท่านผู้ว่าการอนุชิตเอกาพร้อมด้วยกับคุณครูจากโรงเรียน
โอ้
ชุมชนบ้านซาดนะครับโดย
สุดยอดเลยครับ
นำทีมโดยพี่กุ้งนะครับคุณครูกุ้งนะครับ
ขอมือหนะครับขอมือหนะครับ
ขอมือนะครับ ต่อไปขบวนแฟนตาซีนะครับผู้ถือป้ายนะครับนางสาวอนุพัฒน์พลขันนะครับชุมชนชาวตำบล เมืองบัวนะครับงดเหล้าเข้าพรรษายังเป็นชุมชนบ้านซาดอยู่
หนูโรงเรียนอะไรลูกโรงเรียนอะไรลูก อ๋อยังบ้านซาดอยู่ใช่ไหมลูกอ๋อเรียนไม่มากีฬาไม่ขาดวะ
นะครับ รวมปกป้องเด็กและเยาวชนนะครับ
เออ
ขบวนแฟนซีและ ป้ายที่5นะครับ ยังเป็นขบวนแฟนซีตรงนี้อยู่เนาะ มีขบวนแฟนซีอีกหนึ่งขบวนนะครับ นางสาว สุป้ายรณรงค์นะครับนางสาวสกลวัฒน์นาทองนะครับขบวนแฟนซีนางสาวอนุพัฒน์พลขัน นะครับ มาแล้วนะครับจากทีมงาน
โอ้ผักแก้จนนะครับ
พี่น้องชาวตำบลเมืองบัวนะครับ
จะมีสวนผักอยู่ตรงข้ามโรงเรียนชุมชนบ้านซาดนะครับโอ้นะครับนี่ของแท้นะครับ
มีผู้ควบคุมด้วยนะครับคุณธีรวัฒน์ นายธีรวัฒน์จันดำนะครับผู้ควบคุมนะครับรองผู้ว่าการเมืองบัววิทยานะครับนางณัฐวดีชัยช่วยนายอภรทองสุข
โอ้นี่ โอ้นี่เอาของแท้มาโชว์เลยครับนี่ ทำจริงนะครับเกิดผลผลิตจริงนะครับ
นางกาญจนาเมฆบุญและนางสาวนิตยาลาภมากนะครับครูผู้ควบคุมนะครับ
โอ้ สุดยอดเลยนะครับนี่ก็คือ
ขบวนปิดท้ายนะครับขอบคุณสำหรับขบวนปิดท้ายจากองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบัว
ขอบคุณนะครับโอเคครับโอ้ เมืองบัวสุดยอดนะครับนี่ผักแก้จนของแท้นะครับ
ผักแก้จนของ
ของแท้นะครับ
แท้
ผลิตภัณฑ์ผลิตผลจากการปลูกจริงขายจริง
นะครับพร้อมด้วยขบวนรถปิดท้าย